สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะสอนแก้ปัญหา Android 13 ลงไฟล์เกม gta san ไม่ได้ อย่างแรกให้ไปโหลด 2 แอปนี้มานะครับ ต่อไปให้ทุกคนเข้าแอป RS นะครับ แล้วเลื่อนไปทางซ้าย แล้วทุกคนก็กดเข้า Android Data ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปให้เข้าแอปที่ 2 เลยนะครับ แล้วกดจับคู่ กดตัวเลือกผู้พัฒนาเอง ทีแรก 2 อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ ให้ทุกคนเปิดเลยนะครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง USB และการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi แล้วแต่การแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi ให้มันเป็นแบบผมนะครับ กดจับคู่ด้วยรหัสนะครับ แล้วมันจะขึ้นให้ใส่รหัสเหมือนผมก็ให้ทุกคนใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาให้ดูไม่ได้นะครับ กลัวจะโดนโปรแกรมแฮ็กโทรศัพท์ผม พอจับคู่เสร็จแล้ว เราก็กลับไปที่แอปเดิมเพื่อเปิดสวิตช์ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบผมนะครับ เราก็กลับไปแอป RS เหมือนเดิมเลยนะครับ กดย้อนกลับแล้วก็กดลองใหม่ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ ลงไฟล์เกมต่างๆ ดูไฟล์ต่างๆ ได้ปกติเลยนะครับ ถ้าครั้งหน้ากลับมามันดูไม่ได้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าได้ทุกรุ่นทุกโทรศัพท์ไหม แต่วิธีนี้ผมทำแล้ว ได้จริงครับ